เนาะ
เราต้องทำมาหากินเนาะเราเนาะ
ใช่
เราต้องทำมาหากิน
เอ้ามาต่อย
ไป ไปไปไปเซอร์ไพรส์ ไอ้คนนี้ไปจ้องอย่าไปจ้องเดี๋ยวเขาหนีเลย
ไปเอาเดี๋ยวซื้อเสื้อให้เขาอ่ะ
ไปแล้ว น้องรักมา
ใครมาครับโอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปแล้ว ทำไมไปไวอย่างเงี้ย เออ
เราไปวิ่งแทนที่เขาจะอยู่สักหน่อย ได้พูดคุยกับแฟนเขาเออ เราไปถ่ายเขาเดี๋ยวตีตายเลยเขาไม่
เอ้า แล้วใครเมื่อกี้
ไม่รู้ เรื่องส่วนตัวเขา
เนาะ
ไปไปถ่ายเขาก็ไม่ถ่าย เรื่องส่วนตัวเขาก็ไปเลยแทนที่จะคุยกัน นะ คุยแล้วลาซะหน่อยตัวเองไปถ่ายก็รีบไปแม่
โจโจโจ
อืมอืม ขอบใจนะไว้โอกาสหน้าเจอกันเด้อ อ่าต่อยน้องชาย อ่าขยันทำกินเดี๋ยว อ่ามีอะไรเราคุยกันเนาะ
จ้าจ้า
อืมบอกแฟนด้วยโอกาสหน้าเจอกันเนาะไปนั่งกินกันมาเที่ยวนี้ว่าจะพาไปนั่งกินไม่ได้กินกันเลย
สรุปเมื่อกี้บ่าวบ่าวต่อยใช่ไหมเมื่อกี้ฮะ
อ่ะ
อร่อยนะทำเอง
อืม ก็จะมารับพี่ไปไปเที่ยวส่วนตัวส่วนตัว
พูดถึงหนูก็สงสารมันนะ
จ้า จ้า
ไว้เที่ยวหน้าเที่ยวหน้าหมดเวลาแล้วเที่ยวหน้ามา ค่อยไปไปกินกันส่วนตัวไม่ให้ YouTube ตามไป <laughs> ไม่ไหวพวกนี้
พี่โป้มันก็ไม่กิน
<laughs> เราไปกินส่วนตัว นะ โอเคนะค้าขายดีนะเจริญรุ่งเรืองนะ นะน้องชายจ้าสวัสดีจ้า
เอาสรุปเมื่อกี้บ่าวต่อยใช่ไหมครับไม่ได้เจอกระดานจำเขาไม่ได้เลยอะ
อ่ะต่อย
บ่าวต่อยใช่ไหมฮะอ๋อก็เอาของมาให้เอาขนมมาให้
อืมนี่หนมอะไร
เอาอ๋อกล้วยมาให้
กล้วยฉาบเมียก็ทำมั้ง
อ๋อเขาคงมีธุระเนาะไม่อันนี้เอาของมาส่งแล้ววิ่งไปเลย
อืม อืม
อ่ะบ่าวต่อยมาครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฮะ